มาดูคนนี้บ้างดีกว่าคุณผู้ชมครับหายหน้าหายตาไปนานรอบนี้เขา ผมมี2เคสขอเล่าก่อนละกันขั้นนะฮะคุณผู้ชมช่วยหน่อยสินะเอาเคสแรกก่อนคุณผู้ชมดูเคสนี้นะครับ ช่วยหมอช่วยพยาบาลด้วยครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ต้องใช้คำว่าอเนจอนาถใจเป็นอย่างมาก คุณผู้ชมเห็นภาพนี้ไหมครับ หมอในห้องผ่าตัดที่ต้องดูแลผู้ป่วยสารพัดชุด PPE ขาดแคลนหน้ากาก N95 ขาดแคลนไม่ต้องพูดถึงนะฮะคุณผู้ชมครับทุกวันนี้ใส่ชุดกันฝนเนี่ยอันนี้หมอแล็บแพนด้าเขามาโพสต์ ใส่ชุดกันฝนดูฮะ โอ้โหนะครับ ก็เข้าใจว่าอุปกรณ์มันไม่พอแต่ว่าก็ มันก็ต้องสู้นะ แต่วันก่อนคุณบุ๋มปนัดดาไงที่ออกมาแฉ บอกว่ามีการจัดส่งชุด PPE หน้ากาก N95 ของบริจาค ไปให้กับโรงพยาบาลต่างๆแทนที่จะเอาให้หมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ใช้ กลับมีผู้หลักผู้ใหญ่ในโรงพยาบาลเอาไปเก็บไว้ โดยอ้างว่า เดี๋ยวรัฐมนตรีมาตรวจสอบไม่มีของให้พวกเขาดู นะครับ พอเจ้าหน้าที่พยาบาลหมอบุคลากรทางการแพทย์ไปขอรับบริจาค ก็เปิดเผยไม่ได้ต้องพูดแบบหลบๆซ่อนๆเพราะข้ามหน้าข้ามตาผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่หน้าบาง นะหน้าบาง คิดถึงแต่ ยศคิดถึงแต่ตำแหน่ง ไม่ได้สนใจผู้ใต้บังคับบัญชาไม่ได้สนใจลูกน้อง ว่าจะ ลำบากขนาดไหน กลัวเสียหน้า นะครับ เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ ดูชุดหมอพยาบาลครับ อีกอันหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่คุณผู้ชมต้องช่วยกันเลยนะครับผมก็ช่วยด้วยคนหนึ่ง ขออนุญาตเซ็นเซอร์ พี่พยาบาลคนหนึ่งอ่ะ เขาเอามาโพสต์เลยนะคุณผู้ชมครับ พี่พยาบาลเขาเอามาโพสต์บอกว่า ทุกวันนี้เขาโดนรังเกียจนะ เวลาเขาไปจ่ายตลาดเวลาเขาเลิกงาน เพราะชาวบ้านเนี่ยมองว่าเขามีโอกาสติดเชื้อจากคนไข้ ทั้งที่เขาเสียสละทั้งที่เขาเป็นแนวหน้า เขากลับได้รับการตอบแทน ว่าเป็นบุคคลน่ารังเกียจว่าเป็นตัวเชื้อโรคจะเอาเชื้อโรคมาแพร่ให้กับชาวบ้าน คุณพยาบาลก็ตัดพ้อว่าพวกเขาก็มีหัวใจ มีลูกมีพ่อมีแม่ที่เขารักเหมือนกัน เขาอาจจะดูแลตัวเองดีกว่าทุกคนซะด้วยซ้ำไป เขาอาจจะดูแลตัวเองดีกว่าทุกคนด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะฉะนั้นอย่ารังเกียจคุณหมอบุคลากรทางการแพทย์บุคคลแนวหน้า ที่เสียสละ ในการต่อสู้โควิดให้กับพี่น้องคนไทยทั้งประเทศ นะฮะให้กำลังใจกันหน่อยฮะคุณผู้ชมครับอย่างน้อยถ้าคุณหมอพยาบาลดูอยู่ก็กดหัวใจกด รูปกดไลค์เข้ามาก็ได้นะครับส่งกำลังใจให้กันและกัน นะฮะ แล้วมาดูข่าวต่อไป นะ เห็นหลายคนคิดถึงเขาอะนะนานาจิตตังนะครับการเมืองผมก็ ไม่อยากให้มันเป็นประเด็นในช่วงนี้ นะครับ นะไม่ได้อยากให้เป็นประเด็นในช่วงนี้อ๋อลืมเอาภาพมา น่าเสียดายเดี๋ยวไปคนนี้ก่อนนะครับ อ่ะอันนี้เป็นข้อมูลเชิงอัดนะครับคุณผู้ชมครับต้องรู้เอาไว้ด้วย นะ ต้องลุ้นเอาไว้ด้วยต้องดูเอาไว้ด้วย วันนี้หมอธีรวัฒน์เหมจุฑานะครับกลับมาอีกรอบหนึ่ง แล้วบอกว่าโควิดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับไม่ได้มีผลกระทบเฉพาะ ปอดเท่านั้น แต่มีผลกระทบทางด้าน สมอง และหัวใจด้วยนะฮะอันนี้หมอธีรวัฒน์เหมจุฑาเขารายงานออกมาเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังแล้วกัน นะครับลองตั้งใจฟังดูดีๆนะครับเผื่อว่าเรา เจ็บป่วยไงเราจะได้รักษาตัวเอง คือหมอเนี่ยอ้างถึงรายงานวันที่31มีนาคมปี63นี่แหละ โดยบอกว่ามีผู้ป่วยคนหนึ่งที่มีอาการทางสมองอักเสบ โดยลักษณะเนี่ยคล้ายว่าจะเกิดขึ้น ร่วมกับไวรัสไข้หวัดใหญ่ และมีความผิดปกติใจกลางสมองแล้วก็มีน้ำรั่วออกมาจากผนังเส้นเลือด พร้อมกับมีเลือดดิบออกมาด้วย ซึ่งมีความเกี่ยวพันกับการอักเสบอย่างรุนแรงที่เกิดจากร่างกายต่อสู้กับไวรัสอย่างมากเกินพอเหมาะ ลักษณะดังกล่าวทำให้ต้องมีความระมัดระวังไว้ว่าไวรัสโควิด -19 อาจจะไม่ได้มาด้วยความผิดปกติของปอดอย่างเดียว แต่มีอาการทางสมอง เพิ่มขึ้นได้และมีหนำซ้ำอาจจะเกิดกระบวนการการทำงานที่ผิดปกติทางหัวใจเช่นเดียวกัน ทำให้ต้องขยายคำจำกัดความของผู้ป่วยผู้ต้องสงสัยว่าจะติดเชื้อโควิด -19 ออกไปอีกเห็นไหมครับ ผมเอาเรื่องนี้มาให้ฟังก็เพราะว่ามันเป็นองค์ความรู้เรื่องของโควิด -19 นะครับ เรื่องของโควิด -19 ช่วงนี้พรรคฝ่ายค้าน เขายังออกมาเลยนะครับว่าขอจับมือกับรัฐบาล ขอจับมือกับรัฐบาลในการต่อสู้โควิด -19 นะ ก็คือพรรคเพื่อไทย
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880 900 800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ